สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง คนพิการพลังบวก บวกบวกบวกค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ ได้ค้นพบอะไรบางอย่างจากการเล่นเกมค่ะ เล่นเกมมันจะต้องผ่านแต่ละด่านเนาะ ชีวิตของเราอ่ะ มันก็เหมือนการเล่นเกมดีๆนี่เอง เพิ่งจะมาค้นพบแล้วก็คิดออกว่า ชีวิตนี้มันคือเกม มันมีทั้งสนุก มีทั้งโกรธ มีทั้งโมโห มีทั้งต้องทำภารกิจ มีทั้งต้องแบบทำ request แบบมันเหมือนการที่เราเล่นเกมอ่ะ มันก็มีประโยชน์เนาะ มีประโยชน์ตรงที่ได้ฝึกสมอง ฝึกอดทนรอในการทำอะไรแต่ละด่านที่มันผ่านไป ก็เหมือนชีวิตเราเลยอ่ะ คือเราสามารถที่จะ คือยังไงอ่ะ จะบอกว่าชีวิตก็แค่เกมอ่ะ เกมเกมหนึ่งอ่ะ คือดำเนินชีวิตไปตามแบบ ตาม step ที่เราวางไว้อ่ะทุกคน มันเหมือนแบบชีวิตคือการต่อสู้ ก็เหมือนกับเกมที่เราเล่นมันไป เจอด่านที่แบบเราไม่สามารถผ่านได้อ่ะ มันก็เหมือนกับว่าชีวิตจริงเรากำลังเจอปัญหาอยู่ แต่สักวันหนึ่ง เราจะผ่านด่านนั้นได้ นั่นก็แสดงว่าชีวิตจริง เราก็สามารถก้าวผ่านปัญหานั้นไปได้เหมือนกัน แล้วเราอ่ะยังมีการอดทนรอด้วยนะในเกมอ่ะ รอคนมาเล่นด้วย รอคนมาแข่งขัน รอเพื่อที่จะชนะ หรือว่าแพ้ มันก็เอามาประยุกต์กับการใช้ชีวิตได้เหมือนกันเนาะ ชีวิตคนเราก็มันอยู่กับการแข่งขันนะทุกวันเนี้ย แต่ว่าพี่คิดว่านะ เราไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอก เราแค่ทำตัวเราให้มีความสุขก็พอ เหมือนอย่างที่ปิ๊กเล่นเกม ปิ๊กก็ไม่ได้ไปแข่งกับใครนะ ติ๊กก็เล่นของติ๊กไป ไม่ได้แบบอยากชนะใคร หรือไม่อยากจะขึ้นสูงไปกว่าใคร ก็เหมือนในชีวิตจริงเลย ติ๊กก็แบบ มีความคิดว่า เราก็ ทำตามหน้าที่ของเรา ทำตาม ความสามารถของเราที่เรามี เราก็อดทนรอ ในสิ่งที่กำลังจะเข้ามา สิ่งดีหรือไม่ดีที่เข้ามา มันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เรา ได้ค้นพบ อะไรใหม่ๆ เหมือนการสร้างประสบการณ์ให้กับชีวิตเราด้วย สมมติเราเจอปัญหาอะไรใหญ่ๆที่มาปะทะร่างเราเนาะ ก็เหมือนเล่นเกมแล้วเจออะไรด่านที่หนักๆนั่นแหละ คิดซะว่านี่คือเกม ปัญหาใหญ่แค่ไหน ก็คิดซะว่า มันเป็นแค่เกมเกมหนึ่ง ที่เราจะต้องเล่นมันให้ผ่านด่านนี้ไปให้ได้ ด้วยวิธีที่ถูกต้อง ด้วยวิธีที่ควร หรืออาจจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าทะนงตัวว่า ฉันเก่ง ฉันเก่ง ฉันทำได้ ฉันทำได้ บางครั้ง ตัวเราเองไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง จะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง คือแต่ต้องไม่ทำให้เขาลำบากจนเกินไปนะคะทุกคน คือแบบว่า เขาจะต้องไม่ลำบากกับปัญหาของเรา เราจะไม่ไปทำให้เขาเดือดร้อน หรือ ให้เขาเดือดร้อนน้อยที่สุดค่ะ พี่ก็เพิ่งจะมาคิดได้นะคะว่า ใช้ชีวิตเหมือนการเล่นเกมนี่ก็ดีเหมือนกันนะ เจอด่านไหนยากๆ ก็สามารถอดทนรอเพื่อผ่านด่านนั้น เจอด่านไหนง่ายๆ ก็ไปอย่างฉิวเฉียด ไปอย่างเฉลียวเลยอะแบบไปอย่างแบบ คือ ไปอย่างองอาจภาคภูมิอะไรเงี้ย แต่พอเจอด่านที่หนักๆ ก็ต้องรอ จนกว่าจะแก้ปัญหานั้นได้ มันเหมือนเกมอะชีวิตอะชีวิตเหมือนเกมอะเพิ่งค้นพบอะ แต่เกมการใช้ชีวิตอะ มันกลับไปเริ่มต้นไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ในเกมอะบางครั้งเรายังกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้ใช่ปะ แต่ว่าในชีวิตจริงอะ เราไม่สามารถกลับไปเริ่มต้นได้ เราก็แค่อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วก็ดำเนินชีวิตไปเหมือนเกมนั่นแหละ ก็คือทำด่านต่อไปให้ดีไปเรื่อยๆ ดีขึ้นดีขึ้น ปิ๊กว่ามันก็ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะว่า การเล่นเกมอ่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตจริงเราอ่ะ ก็เหมือนเกมนั่นแหละ มันก็จริงอะเนาะ กว่าจะผ่านด่านนี้มาถึงด่านนี้ กว่าจะผ่านช่วงอายุ เรียนหนังสือ ทำงาน หรือไปเกษียณ กว่าจะผ่านแต่ละด่าน มันก็เหมือนเกมอะเนาะ เจอปัญหาเจออุปสรรค ก็เหมือนกับว่าในเกมเราถึงด่านที่มันยาก ถ้าหากว่าเราเล่นเป็น เราเดินเกมถูก เราก็จะชนะ เราก็จะผ่านด่าน เราไม่จำเป็นต้องไปชนะใครหรอก แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องชนะตัวเอง แค่ดำเนินชีวิตไปให้ถูกต้องตามที่เราหวัง อาจจะผิดหวัง หรือว่าสมหวัง แต่เราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปเนาะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตเหมือนการเล่นเกมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบจะไปบุกตีบุกฆ่าบุกฟันคนอื่นเหมือนในเกมนะ ไม่ใช่ว่าให้เล่น ให้ใช้ชีวิตเหมือนเกมแล้วแบบไปทำเหมือนเกม มันก็ไม่ใช่นะ แค่เอามาแบบประยุกต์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 ใช้อ่ะ โอเคปะมันได้ไหมเนี่ย มันน่าจะได้แล้ว ก็มันก็น่าจะได้แหละ <laughs> คือไม่รู้ว่าลง YouTube ไปมันจะเป็นวิดีโอที่มีคุณภาพไหม แต่คิดว่ามันก็น่าจะมีเป็นข้อคิดให้กับหลายๆคนเนาะ ก็น่าจะเป็นวิดีโอคุณภาพแหละ <laughs> เชื่ออย่างนั้นเนาะ โอเคค่ะ ก็ถ้าใครฟังจบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย